โอเคผมก็ตอนนี้ผมช่องเรานะผมมีเพจแล้วนะครับผมก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมก็เพจของผมนะผมก็จะรับทำเกี่ยวกับการโปรโมทเพจหรืออ่ารับทำโลโก้ช่องอะไรพวกนี้นะครับผมก็ผมก็จะแจ้งเวลาอ่าการลงคลิปด้วยนะเออก็เลยมากดติดตามให้กับเพจของผมเลยละกันนะครับผมโอเคฮะไปดูคลิปกันเลยฮะ
โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกับวันนี้ผมผมเซฟบริการ Evo A C S แล้วนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวระบบงานหมอกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เติมหมอมาแล้วล่ะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามารีวิวอ่าในสถานที่อ่าโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับผมโอเคในส่วนของโรงพยาบาลนะครับผมมันจะกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะผมพอเราขึ้นบันไดตรงนี้ไปเนี่ยโอ้โหจะบอกว่ามันมีกี่ชั้นต่อกี่ชั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็จะเป็นอาจารย์หมอนะครับผมก็เป็นคล้ายๆกับตารางบอร์ดดูคะแนนว่าใครทำสถิติได้เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับผมคล้ายๆกับของช่างกับของตำรวจแหละนะครับผมอืมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมที่เห็นเป็นเตียงนอนเนี่ยคือตรงนี้จะเป็นที่ฮิวนะครับผมอืมอย่างเช่นเราทับอ่า E L N อ่ะฮิวนะผมแค่นี้ก็จะกับมันจะทำการฮิวเองอัตโนมัติโดยที่ว่าเราไม่ต้องพึ่งหมอนะครับผมอืมโดยที่ว่าเอ่อถ้าสมมติในเซิร์ฟเนี้ยไม่มีหมอแล้วเลือดเราไม่เต็มเนี่ยเราสามารถมาที่โรงพยาบาลแล้วกดทับ H E A เอ้ย H E A L ได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็จะเป็นการฮิวนะครับผมรักษาโรครักษาบาดแผลได้นะครับผมโรคเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นโรคโควิดนะถ้าในเซิร์ฟนี้เขาตั้งระบบขึ้นมานะครับผมซึ่งมันจะติดกันต่อเมื่อเราไม่มีแมสนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีแมสผมก็เลยไม่ติดนะครับผมโอเคผมก็มาดูห้องต่อไปนะผมห้องนี้ก็เป็นห้องเปลี่ยนชุดนะครับผมถ้าใครเป็นหมอก็สามารถเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เอ่ออีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องอ่าทำงานอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับผม <laughs> แต่มันกว้างจริงๆนะเออสำหรับโรงพยาบาลนะครับผมกว้างยิ่งกว่าสนอีกนะเออโอเคเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกอะไรนะผมอันในสองข้างนอกนะผมก็จะมีรถเช่านะครับผมอันนี้เป็นรถอีป๊อปเช่านะครับผมแล้วก็จะมีจักรยานเช่านะครับผมแล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนู้นนะครับผมสามารถกดเบิกอะไรพวกเงินอะไรพวกนี้ได้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นที่เรียกรถหมอนะครับผมรถหมอก็จะมีรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นอ่าวิบากนะครับผมทุกอ่าทุกงานเนี่ยก็จะเป็นแต่วิบากนะตำรวจก็วิบากหมอก็วิบากแล้วก็อะไรอะแท็กซี่ก็วิบากช่างก็วิบากวิบากหมดเลยนะครับผมสำหรับรถในราชการนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างครับผมก็คือรถยนต์นะรถยนต์ของตำรวจก็จะเป็นอีกคันหนึ่งไอ้คันสี <laughs> ไม่ใช่คันสีดิคันสี่ประตูที่มันเป็นรถตำรวจเท่ๆในเกมเลยแล้วรถช่างก็จะเป็นรถพ่วงนะครับผมแล้วก็รถแท็กซี่ก็จะเป็นรถแท็กซี่เหมือนในเกมแหละตามปกตินะผมแค่เปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียวแค่นั้นเองนะครับผมแต่คราวนี้เรามาดูรถพยาบาลดีกว่า รถพยาบาลนะครับผมก็จะเป็นรถตู้แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งผมเห็นในโพสต์กันเขาเอ่อเอาไปลงมอดอ่ารถตู้กู้ภัยอะไรพวกนี้นะ <laughs> เออมันก็น่าสนใจดีนะครับผมอืมเราสามารถเปิดหวอเปิดอะไรพวกนี้ได้ตามปกติเลยนะครับผมอืมเราถือว่าเจ๋งเลยนะครับผมอืมโอเคก็อย่าเรามาดูนะกันดีกว่านะผมว่าหมอเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนะครับผมอืมในส่วนของอาชีพหมอนะครับผมก็จะทำอ่าเกี่ยวกับ การชุบคนหรือการฮิวคนนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของการรับงานเนี่ยก็คล้ายๆของช่างกับของตำรวจนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่มีใครสั่งงานมานะครับผมส่วนอ่าอันนี้นะผมก็จะเป็นการรักษาบาดแผลนั่นคือสมมุติถ้าเลือดคุณเนี่ยไม่เต็มหรือเลือดคุณเนี่ยเหลือครึ่งหลอดนะครับผมคุณสามารถมาหาอ่า หมอใน ในที่คุณเห็นบุคคลคนนั้นอ่ะก็คือบุคคลที่เป็นหมอเนี่ยคือคุณสามารถบอกเขาได้ว่าฮิวครับโอเคเดี๋ยวเขาจะฮิวให้แล้วแต่นะหมอบางคนเนี่ยอาจจะไม่มี V นะครับผม วี พี <laughs> ผมขอเรียกว่า V แล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าจะเรียกว่า วี พี เนี่ยถ้าเรียกเป็นตัวย่อก็คือ V เฉยๆนะผมอืม โอเคผมถ้าใครไม่มี V ถ้าหมอคนนั้นไม่มี V เนี่ยก็คือเราต้องรอ delay ไปสักวันหนึ่งนาทีนะครับผมแต่ถ้ามี วี พี เนี่ยเราสามารถฮิวได้นะครับผมโดยที่ว่าเราไม่จำกัดเลยชุบคนก็เหมือนกันนะครับผมไอตัว ซี พี อาร์ เนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะครับผมอืมโอเคผมก็ในส่วนของระบบงานหมอเนี่ยคือผมอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับผมเนื่องจากว่าคนในเซิร์ฟตอนนี้มันมีแค่ยี่สิบคนนะผมแล้วบวกกับเวลาที่ผมอัดเนี่ยคือตอนตีหนึ่งนะครับผมเนี่ยตีหนึ่งจริงๆนะ <laughs> ตีหนึ่งจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่มีคนเล่นกันนะครับผมแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้มาสาธิตให้ดูนะผมว่าการชุบคนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วการฮิวคนมันเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าคุณสามารถมาลองได้กับหมอนะครับผมว่าเขาทำงานกันยังไงนะอย่างหนึ่งอ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า เลี้ยงหัวเลี้ยงต่อกันเลยก็ได้ว่าของหมอนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่างนะครับผมที่บอกว่าโอ้โหเงินดีที่สุดเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตำรวจที่เงินดีช่วงอ่าจกปูนนะครับผมช่วงจกปูนเนี่ยตำรวจเงินดีมากเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของหมอนะครับผมแล้วมันแล้วแต่ช่วงแหละนะครับผมต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือเปล่านะแท็กซี่อาจจะมี อ่าบทบาทมากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม แต่หมอตอนเนี้ยที่อ่าจะบอกว่าเงินดีเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ ช่วงนี้มันมีอ่าเขาเกี่ยวกับตารางอ่าตารางอะไรนะตาราง พี วี พี นะครับผมก็คือเราสามารถไปฆ่าคนได้นะครับผมถ้าใครอ่าฆ่าคนได้มากที่สุดนะครับผมโอเคผมขออนุญาตพามาดูแล้วกันนะครับผม อ่าถ้าใครสามารถฆ่าคนได้มากที่สุดคือติดหนึ่งในสิบตรงเนี้ย คือเราจะได้รับของนะครับผมรับของเป็นกล่องสุ่มอ่ากล่องสุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ได้รับเป็นกล่องสุ่มมานะครับผมซึ่งอันนี้คือผมก็ยังไม่เคยได้รับหรอกนะผมแต่ว่าไอทีมันเคยได้รับแล้วแต่ว่ามาได้อ่าในเรื่องของคนรวยนะครับผมมันจะมีตารางคนรวยกับตาราง พี วี พี นะครับผมคนรวยเนี่ยคือเราต้องเก็บทำงานเก็บตังค์ ให้ได้มากที่สุดและติดหนึ่งติดหนึ่งในสิบเนี่ยในเนี้ยให้ได้มากให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่าเช่นอ่าที่หนึ่งตอนเนี้ยคือเป็นของ อ่าซิลอะไรซิลเฮียอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมขอเขาผมขออนุญาตอ่านชื่อแล้วกันนะครับผมตอนนี้เขามีเขาเก็บตังค์ไว้แล้วแปดหมื่นนะครับผม คือมันไม่ได้รวมตังค์ในธนาคารนะครับผมคือมันรวมตังค์ที่ว่าเราทำงานนะครับผมเราทำงานแล้วเราเราไปขายอ่าเช่นเราขายกวางเงี้ยเราได้ประมาณพันห้าอย่างเงี้ยเราก็บวกตรงนี้ไปเลยนะครับผมพันห้านะผมมันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะเออ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมคือมันแล้วแต่คนนะผมเขาใครจะไปไล่ฆ่าคนก็ได้หรือจะไปไล่เก็บตังค์ฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะครับผม แต่ถ้าสำหรับผมคิดว่าอันไหนดีล่ะก็น่าจะเป็นฟาร์มนะครับผมเพราะฟาร์มเนี่ยมันไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นไงแต่ถ้าไล่ไปไล่ฆ่าคนเนี่ยมันวุ่นวายมากนะครับผมแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนนะคือผมก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะครับผม โอเคผมก็สำหรับ หมอนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ผมอาจจะไม่ได้มาสาธิตให้ดูนะครับผมโอเคผมก็เจอใหม่คลิปหน้ากันนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคเจอใหม่คลิปหน้ากันไปละบ๊ายบาย
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, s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 et a pace. Feel like I've been, I've been, I've been, I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Flow is flowing.